สวัสดีครับ ช่องเกษตรมือใหม่นะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมสวนนะครับ ทั่วไปครับ วันนี้ก็มีหลายอย่างที่คุยเรื่องมันสำปะหลังของเรานะครับ เพื่อจะช่วงนี้เป็นช่วงที่มันช่วงเราปลูกประมาณกรกฎานะครับ นี่ เขาก็จะครบ 3 เดือนนะครับ ในวันที่ 2 นะครับ ก็เป็นพันธุ์มันระยอง 4 นะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ เราเก็บหญ้าไป 2-3 รอบแล้วครับ นี่ เก็บไปเรื่อยๆครับ หญ้าสำคัญที่สุดคือหญ้านะครับผม ในการปลูกมันสำปะหลังนะครับ สำคัญมากนะครับ เรื่องมันสำปะหลังเนี่ยหญ้าสำคัญที่สุดครับ ดูเราเก็บครับ นี่เริ่มเกลี้ยงแล้วนะครับผม เป็นมันพันธุ์ระยอง 4 นะครับ ก็นี่เราปลูกไว้ครับ นี่ครับ เริ่มออกหัวแล้วครับ แตกแล้วครับ เราใช้น้ำยาเร่งรากนะครับ ในการปลูกก่อนปลูกนะครับ จุ่มแบบจุ่มนะครับ คือว่าได้ผลผลิตดีครับ ใช้มาหลายปีแล้วนะครับผม นี่ครับ สำคัญนะครับ การเก็บหญ้าครับ นี่เราก็ค่อยเดินเก็บนะครับ แบบนี้นี่ นี่แบบนี้ครับ ในโคนครับ เราฉีดไม่ถึงนะครับ ฉีดยาไม่ถึง เราเก็บถอนออกเลยนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ เราก็จะพามาชมนะครับ ถือว่าแปลงนี้เป็นแปลงที่สวยงามนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ก็ปีที่แล้วนะครับ ผลผลิตดีมากนะครับ พันธุ์ระยอง 4 นะครับ เลี้ยงน้อยนะครับ นี่ หญ้าปากควายนะครับ นี่กำจัดยากที่สุดเลยครับ แต่ผมมีวิธีกำจัดนะครับ โดยใช้ยาใบแคบครับ ตายเกลี้ยงเลยนะครับผม ท่านใดที่ไม่รู้วิธีกำจัดหญ้าแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่ ติดต่อถามเราได้ครับเนี่ย เรามีอยู่ในคลิปก่อนเนี่ย หน้านี้ครับ แบบนี้ ทีนี้เราฉีดไม่ถึงครับ นี่บางตัวนี่มันจะ นี่ครับ ดูรากเขาครับ นี่ ประมาณนี้เลยครับ รากเขา นี่ครับ ก็คือรากเขาเนี่ยสามารถดูดปุ๋ยนะครับ ทำให้ต้นมันนะครับ ต้นมันมันจะเหลืองนะครับ เนื่องจากว่าเขาแย่งอาหารกันนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้เขาสะอาดที่สุดนะครับ นี่ สวยงามนะครับ ปีนี้สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยรอบสองนะครับ เป็นปุ๋ยระเบิดหัวครับ แล้วก็ผสม 15-15 นะครับ ตรากระต่ายนะครับ แล้วก็ 0060 นะครับผม อย่างละถุงนะครับ ในเดือน 3 เดือนนะครับ ครบ 3 เดือนนะครับ ก็จะใส่นะครับ ให้เขาผลผลิตนู่นข้างบนครับ เราใส่ไปสองรอบแล้วครับ เหลือรอบสุดท้ายนะครับ เป็นระเบิดหัว 0060 นะครับ ที่อยู่ที่ 5 เดือนนะครับ ตอนนี้ใส่ที่ 4 เดือนนะครับ อีกเดือนหน้าก็จะเอามาใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ก็เก็บหญ้าอีกรอบหนึ่งก็จบครับ ทำมันสำปะหลังแค่นี้ครับ แล้วก็รอฟ้ารอฝนนะครับ ไร่ละ 6 ตันนะครับ ปีที่แล้วครับ ก็ถือว่าคุ้มครับ คุ้มเลยนะครับ ไร่ละ 6 ตันนะครับ มันสำปะหลังราคาอยู่ที่ 3 บาท 50 นะครับ 3 บาท 60 ประมาณนี้ครับ ปีที่แล้วครับ ปีนี้นะครับ ปีนี้ถือว่าถอนไปก็คุ้มค่ากับการลงทุนนะครับ ลงทุนนะครับ ลงทุนสูงนะครับ มันสำปะหลังเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ มีงบก็จัดเลยครับผม ข้างบนนั่นนะครับ แปลงทางนี้ก็กำลังลงปุ๋ยรอบแรกครับ ฝั่งนู้นครับ ก็ถือว่าศึกษาผลผลิตไปนะ ศึกษาจากช่อง YouTube แล้วครับ ท่านใดนะครับ ก็ช่องประมาณนี้นะครับ ถ้ามาดูชมคลิปนะครับ ก็ท่านใดที่มาชมเราก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้เรานะครับ ทำคลิปดีๆ นะครับ ให้ท่านได้ดูเรื่องมันสำปะหลังนะครับ ก็ฝากท่านกดติดตามนะครับ ช่องเล็กๆ นะครับ เอามือไปกดติดตาม ปุ่มติดตาม กดไลค์ให้เราด้วยนะครับผมครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ